วิทยากรทางด้านดนตรีนะครับผมนำทีมโดยอาจารย์ดำริปาน ดิตนะครับผม ซึ่งท่านเป็น ศิลปินศิลปากรนะครับผม นะครับอาจารย์ประจำคณะดุริยางคศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับผมแล้วก็มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณสรัญ พิสดิกุลนะครับอาจารย์ประจำภาควิชาดนตรีตะวันตกนะครับวิทยาลัยดุริยางคศิลป์นะครับมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับแล้วก็ อาจารย์อมนัสครับจันทรวิโรจน์ครับศิลปินอิสระนะครับ นี่ก็คือทีมงานที่เข้ามาช่วยในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับสำหรับที่ไปที่มาของการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับก็เริ่มจากที่หอปรัชญาครับรัชกาลที่ 9นะครับเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับแล้วก็เป็นแหล่งที่ใช้ในการถ่ายทอดเกี่ยวกับศาสตร์พระราชาครับผมสู่สังคมแห่งภูมิปัญญาที่ยั่งยืนนะครับซึ่งมีภารกิจที่สำคัญอยู่หลายประการนะครับหนึ่งในนั้นก็คือการถ่ายทอดศาสตร์พระราชาให้กับนักเรียนนะครับนักศึกษารวมถึงประชาชนครับให้ทราบถึงหลักการทรงงานนะครับ ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9นะครับผ่านโครงการพระราชดำริต่างๆนะครับและในครั้งนี้นะครับหอปรัชญารัชกาลที่ 9 ของเรานะครับได้ร่วมมือกับสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษานะครับวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับรวมถึงภาคีเครือข่ายนะครับชมรมครูทัศนศิลป์จังหวัดลำปางชมรมดนตรีนะครับจากจังหวัดลำปางนะครับในการจัดโครงการที่มีชื่อว่านะครับ นิทานปรัชญาภิรมย์ยนต์ยินศิลป์ครั้งที่ 2 นครลำปางนะครับซึ่งเจตนาของเราก็คือต้องการถ่ายทอดความรู้ศาสตร์พระราชาซึ่งมันมีการบูรณาการนะครับในด้านของศาสตร์พระราชาร่วมกับ ดนตรีและศิลปะนะครับทำให้กิจกรรมของเรามีอยู่ 3 ส่วนนะครับกิจกรรมที่ 1 คือการ เสริมสร้างความรู้ศาสตร์พระราชาผ่านดนตรีวงดุริยางค์เครื่องลมนะครับในเขตภาคเหนือนะครับกิจกรรมที่ 2 ก็จะเป็นการบูรณาการงานศิลปะที่ร้อยเรียง บนเรื่องราวของเส้นทางศาสตร์พระราชานะครับ ส่วนกิจกรรมที่ 3 ก็จะเป็นการ ขยายผลนะครับองค์ความรู้ของศาสตร์พระราชานะครับซึ่งทั้ง 3 กิจกรรมนะครับผมมองว่าเป็นการบูรณาการนะครับความรู้ศาสตร์พระราชาเพื่อที่จะปลูกฝังนะครับให้น้องๆครับนักเรียนนะครับได้เข้าใจนะครับถึงความสำคัญของศาสตร์พระราชาซึ่งผมมองว่าศาสตร์พระราชาคือกุญแจสำคัญอันหนึ่งที่เราทำให้เราประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตนะครับทั้งในทางปฏิบัตินะครับผมตั้งแต่ระดับครอบครัวนะครับระดับชุมชนแล้วก็จนถึงระดับของรัฐนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเราเป็นการน้อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็ความอัจฉริยภาพในทางด้านดนตรีและศิลปะของท่านด้วยนะครับก็ทางทีมงานนะครับก็หวังว่า น้องๆนะครับจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ครับทั้งทักษะความรู้นะครับทางด้านดนตรีและศิลปะแล้วก็ได้เพิ่มความรู้เกี่ยวกับศาสตร์พระราชาที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ นะครับทางทีมก็ขอขอบคุณนะครับ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับที่เอื้ออำนวยพื้นที่ในการ จัดงานในครั้งนี้นะครับผมก็สุดท้ายนี้ผมขอเรียนเชิญท่านรองอธิการบดีนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงลำปางนะครับผมท่านรองศาสตราจารย์วิไลรัตน์พรหมเสนนะครับมาเป็นประธานในการกล่าวเปิด กิจกรรมในครั้งนี้นะครับกราบเรียนเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ เราก็จะวนๆกันไประหว่างราชภัฏลำปางกับราชภัฏเชียงรายนะคะ เพราะว่าที่จริงแล้วเราเป็นพี่น้องกันนะคะ ก็ขออนุญาตเรียนท่านผู้ทรงเกียรติทุกท่านค่ะวันนี้ทาง ราชภัฏลำปางนะคะรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ ได้ต้อนรับนะคะ ทางโดยเฉพาะน้องๆนะคะซึ่งเป็นอนาคตของชาตินะคะในเรื่องของ ดนตรีและก็ศิลปะ ซึ่งเราจะต้องฝากความหวัง ทางด้านนี้ ไว้กับน้องๆนะคะของชาติไทยเลยเนาะค่ะ
แถวที่สาม
ก่อนอื่นต้อง
แถวที่สาม
เรียนท่านผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะคะ
ยัง
คงไม่เอ่ยนามแล้วนะคะเพราะว่าเอ่ยนามไป3ท่านแล้วนะคะค่ะก็
คนตรงนี้
ราชภัฏลำปางค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะแล้วก็รู้สึกขอบคุณนะคะขอบคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะ โดยนำโดยหมอปรัชญานะคะที่ ได้จัดกิจกรรมแบบนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ แล้วก็ได้เล็งเห็น ถึงความสำคัญนะคะของเยาวชน จังหวัดลำปาง โอกาสนี้คงไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะ ถ้าหากไม่มี ทางราชภัฏเชียงรายให้ความกรุณา มหาลัยราชภัฏลำปางแล้วก็ เด็กเยาวชนของคนลำปางนะคะดังนั้นสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งที่คุณค่าที่ควรจะจดจำแล้วก็เป็นสิ่งที่นะคะ
นั่น นั่นนั่น
ในนามของคนของพระราชาข้าของแผ่นดินนะคะที่เป็นพระราชบัญญัติของในหลวงรัชกาลที่ 9
ผมไปหนังบนเตียง
เราต้องจดจำวันที่ดี ในวันนี้นะคะวันจุดลงในชีวิตของเรา นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ ทุกๆท่านนะคะคิดว่าน่าจะมีความ
มีเก้าอี้
ภาคภูมิใจและมีความตั้งใจนะคะที่จะมาร่วมกิจกรรม
คนนั้นไปนั่งเก้าอี้คนไปดูเปิ้ลกันแล้ว ไปเลย
ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จะช่วยหล่อหลอม
ไปเลย นั่งที่พี่อุ๋ยนั่งก็ได้
เด็กเยาวชนของเรา
สีเขียว
ให้เข้าใจศาสตร์ของพระราชาอย่างแท้จริง
พี่อุ๋ย
โดยเฉพาะ
นั่งนี่ก่อนก็ได้นั่งนี่ไหม
ศาสตร์ทางด้านศิลปะ ศาสตร์ทางด้านของดนตรี นะคะเชื่อว่ากิจกรรมใน 2-3 วันนี้นะคะจะช่วยฟูมฟักนะคะเยาวชนของเรา
อันนี้คือเข้าเป็นฐานก็คือ
ยังตอนนี้เปิดอยู่
ให้ รักชาติ
ตอนนี้เปิดอยู่
รักแผ่นดินเพิ่มมากขึ้น
แบบมันจะมีเข้าเป็นฐานอยู่
และต้องขอขอบคุณทางท่านคณาจารย์ทุกท่านนะคะที่ได้ฟูมฟัก
อ่ะ แล้วจากนั้นก็ฐานหนึ่งไปหาฐานเจ็ด สองฐานหนึ่งเนี่ยบนเนี่ย
น้องๆนะคะที่ได้ฟูมฟักเยาวชนของชาติให้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ท่านคือครูของแผ่นดินท่านคือศิลปินศิลปะของแผ่นดินอย่างแท้จริง ที่ช่วยให้รากเหง้าของเรายังคงอยู่ต่อไปนะคะรวมถึงท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ
ละออนมานับนะ มาวันนี้นะ
ท่านผอ.นะคะ
วันนี้
อันนี้คือคุณครูนี่มันคุมบ่ได้เจ้า
แล้วก็ทีมงานของหมอปรัชญานะคะที่
อืม
บ่ได้แบบ
ได้
เนี่ย
สานรอยต่อของพ่อในวันนี้ค่ะ
ฉันนั่งเนี่ยเลยละออนก็ได้ไปเรียน
ไม่น้องมีสภาอยู่มาแล้วเตืออันน้องจะไปนั่งเนี่ยสภา
ก็ ดิฉันรู้สึก ดีใจ และก็ภูมิใจเป็นอย่างมาก
ได้ใช่
ที่วันนี้ก็เป็นวันที่ดีวันหนึ่งที่ได้มาเปิดนะคะในส่วนของตัวนิทรรศการในวันนี้ค่ะ ซึ่ง หวังว่าเรานะคะในฐานะที่เป็นมหาลัยราชภัฏร่วมกันเนี่ยค่ะก็จะเป็นเครือข่ายที่ดีต่อกัน และเราจะมีการจัดกิจกรรมแบบนี้อีกนะคะในเดือนเมษายนนะคะอันนี้ก็เป็นศิลปินระดับชาตินะคะที่จะมาที่จังหวัดลำปาง นะคะแล้วก็มาโยนพิณศิลป์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะมาชื่นชมศิลปะที่เป็นรากเหง้าที่เป็นวัฒนธรรมของคนไทยนะคะก็ คงพูดอะไรไม่มากกว่านี้แล้วก็รู้สึกตื้นตันใจมากค่ะก็บัดนี้คงได้เวลาสมควรแล้วก็ขออำนวยอวยพรนะคะให้ ปณิธานในการจัดนิทรรศการในวันนี้ประสบความสำเร็จและขอให้น้องๆได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ทรงคุณวุฒิท่านผู้บริหารทุกท่านแล้วก็ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายโดยหมอปรัชญานะคะที่ได้ให้โอกาสพวกเราชาวราชภัฏลำปางและก็ คนของพระราชาข้าของแผ่นดินในวันนี้ด้วยเช่นกันขออนุญาตเปิดกิจกรรมณ บัดนี้ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอขอบคุณครับท่านรองศาสตราจารย์วิไลลักษณ์ พรหมเสนครับท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางครับท่านได้ให้เกียรติมาเป็น ประธานเปิดในกิจกรรมในครั้งนี้ครับซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมของเราในวันนี้นะฮะกลุ่มเป้าหมายเลยก็คือ2กลุ่มด้วยกันครับกลุ่มของ การเสริมทักษะทางด้านดนตรีนะครับซึ่งมีทั้งหมดโรงเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับอันได้แก่โรงเรียนแม่เมาะวิทยาโรงเรียนเถินวิทยาโรงเรียนลำปางกัลยาณีโรงเรียนเกาะคาวิทยาและโรงเรียนสบปะพิทยาคมครับขอเสียงตบมือต้อนรับน้องๆอีกหนึ่งครั้งครับ ในส่วนของน้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรมเสริมทักษะทางด้านศิลปะครับ อันนี้ 20 กว่าโรงเรียนครับ อาจารย์คงจะเอ่ยชื่อโรงเรียนของน้องๆนะฮะได้ไม่ครบคงจะยาวมากนะฮะขอเสียงตบมือต้อนรับน้องๆทั้ง 20 โรงเรียนครับ และน้องๆก็ยังทยอยเข้ามานะครับร่วมกิจกรรมของเราเรื่อยๆครับ ในโอกาสนี้ครับจะขออนุญาตครับนำทุกท่านครับเข้าชมภาพยนตร์ครับชุดทำให้ง่าย โดยหอปรัชญารัชกาลที่ 9 ครับเพื่อน้อมนำแนวหลักการทรงงานส่งต่อสืบสานต่อยอดให้กับน้องๆครับขอเชิญรับชมครับ
หอปรัชญารัชกาลที่ 9 มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย จัดสร้างขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 และเป็นแหล่งเรียนรู้ศาสตร์พระราชา ผ่านโครงการในพระราชดำริต่างๆ ของพระบาทสมเด็จพระบรม
ผมชื่อบุญยอด ผมเป็นคนมั่นใจในตัวเองมาตั้งแต่เด็ก อีเนี่ยมันชื่อสุนทร สุนทรมันชอบคิดอะไรแปลกๆ ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้าน ผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าบังเอิญไปสนิทกับมันตอนไหน บางทีก็ชวนทำอะไรแสบๆ บางอย่างก็คันๆ แต่จำได้ว่ามันสนุกมากๆ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไปทำไม แต่มันก็เป็นช่วงเวลาที่อัศจรรย์จริงๆ พวกผมเรียกที่นี่ว่าฐานทัพลับ แต่ที่จริงมันก็ไม่ได้ลึกลับอะไร เพราะไอ้พรมันบอกว่า ตรงเนี้ยเป็นที่ของป้ามัน แล้วอยู่ๆเพื่อนเก่าคนเนี้ยก็โผล่มา
ว่าแล้วว่าไงต้องอยู่ที่นี่ คิดถึงอ่ะ ไม่ได้เจอนานเลย ดีดีมาได้ข่าวว่า